ซีจะพามาขอเงินของานขอโชคขอลาภกับพระพิฆเนศอายุ สามร้อยปี
ที่ปราสาทนครหลวงจังหวัดอยุธยา
ก่อนขึ้นไปด้านบนนะคะ เราก็ต้องมาจุดธูปไหว้ขอพรที่องค์จำลองด้านล่าง อันนี้ชุดละ หนึ่งร้อย บาทค่ะลืมจำเลขแตงโมนะคะ
อย่า
เพราะว่าเราไหว้เสร็จลงมาเนี่ยเขาจะให้นำแตงโมกลับบ้าน แล้วก็มียันกำไลข้อมือสามารถนำกลับบ้านได้ค่ะ
แล้วก็
พอถวายชุดขอพรจุดธูปเรียบร้อยแล้ว
ก็เดินขึ้นด้านบนได้เลยค่ะ
ระหว่างทางเดินขึ้นนะคะ เรารู้สึกถึงแบบความขลัง แล้วก็เหมือนมีความเหมือนขึ้นไปเทวาลัยอะทุกคน
เหมือน
คือตอนนี้ยังดูขลังดูสวยขนาดนี้ ถ้าตอนเสร็จใหม่ๆจะสวยขนาดไหน
แล้วพอเดินขึ้นพ้นบันไดนี้ไปก็จะเจอกับองค์ท่านนะคะ อยู่ซ้ายมือ
เวลาขอพรนะคะ ให้เรานำแบงค์สองใบเนี่ยไปขอพรที่มือท่าน และเทคนิคของเรานะคะ เราก็คือเปิดแอปพลิเคชันธนาคารของเราเนี่ย แล้วก็กระเป๋าตังค์ของเราเนี่ยนำไปวางไว้บนมือของท่านที่ถือน้ำมนต์อยู่
พอไหว้เสร็จแล้วนำแบงค์หนึ่งใบนะคะ วางไว้ที่พาน
ฝากองค์ท่านไว้และอีกหนึ่งใบเก็บไว้ให้เราเป็นขวัญถุง เสร็จแล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ดังนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้ท่านได้ยินและรับรู้ในพรที่เราขอไปค่ะ
ค่ะ
องค์ที่ไหว้อยู่นี้เป็นปางชนะมารนะคะ สังเกตว่าท่านจะประทับนั่งอยู่บนบัลลังก์กะโหลก ใครปีชงเนี่ยแนะนำให้มาไหว้เพราะว่าท่านจะช่วยขจัดปัดเป่าในสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ชั่วร้ายของเราออกไปค่ะ ถ้าใครมีโอกาสมาอยุธยาก็อย่าลืมแวะมาขอพรที่นี่นะคะใครมาแล้วก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการทุกคนค่ะ
หรือ